เรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการระบาดของโควิด -19 นะครับ โดยส่วนใหญ่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะเป็นคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลนะครับได้กล่าวว่าเชื่อมั่นศักยภาพของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่จะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ ทางรัฐบาลนั้นมีความหละหลวมในบางเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นมาตรการการควบคุมแรงงานต่างด้าว อีกทั้งการบริหารงานการจ้างงานในอุตสาหกรรมต่างๆ ยังคงมีช่องว่างของกฎหมายอยู่ การระบาดของโควิด -19 ที่มาในประเทศไทยขณะนี้ รัฐบาลจึงต้องเร่งหาแนวทางนะครับในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ทันท่วงที จึงขอวอนไปทางรัฐบาลในการที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูเศรษฐกิจให้มีความสมดุลปราศจากความเหลื่อมล้ำต่อไปครับ จากนั้นนายภาคภูมิบุญประมุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดตากครับนี่ก็คือ1จังหวัดติดกับเมียนมาคุณสรันทร
ค่ะ
จากพรรคพลังประชารัฐได้บอกนะครับว่าอยากจะให้รัฐบาลเตรียมมาตรการคุมเข้มการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นมาตรการเรื่องของแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมือง มีการสั่งการให้ทหารให้ตำรวจมีการลาดตระเวนสอดส่อง เพื่อไม่ให้แรงงานดังกล่าวเข้ามาในประเทศไทยได้อีกนะครับ
อืม
นอกจากนี้ให้เตรียมความพร้อมของทีมแพทย์ ทีมพยาบาลในการช่วยเหลือประชาชน ในส่วนของประชาชนนั้นการ์ดก็อย่าตก ปฏิบัติตามกฎระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ โดยจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการดูแลตนเองให้รอดพ้นจากวิกฤตของโควิด -19 ภายในกลางปีนี้ด้วย นอกจากนี้นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจากจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทยนะครับบอกว่าเห็นควรนำนโยบายการใช้โมเดลของสิงคโปร์กลับมาใช้ในการป้องกันการระบาดการรักษาโควิด -19 เป็นเร่งด่วน
ค่ะ
โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่นะครับเห็นว่าปัญหาดังกล่าวนั้นควรจะเพิ่มความเข้มข้นทางกฎหมาย โดยเฉพาะการลักลอบของแรงงานต่างด้าวเข้าสู่เมือง ขอให้มีการจัดทำแอปพลิเคชัน ในการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงของโควิด -19 เพื่อให้ประชาชนไม่มีความวิตกกังวลมากจนเกินไปนะครับ นอกจากนี้รัฐบาลต้องมีการล็อกดาวน์ในพื้นที่ชุมชนที่ได้รับผลกระทบเท่านั้น ไม่ใช่ว่าล็อกทั้งหมดทั่วประเทศคุณสรันทรพูดง่ายๆว่าบางพื้นที่ที่มีการเสี่ยงสูงเนี่ยก็ล็อกดาวน์ไปเลย
ค่ะ
นะฮะเป็นความเห็นของสสหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องของผลกระทบทางเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศ รัฐบาลต้องมีการตระหนักรู้นะครับ โดยให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยเชิญชวนให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ รวมทั้งคุมเข้มการลดอุบัติเหตุทางถนน การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ด้วย เรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ของกระทรวงสาธารณสุข ขณะเดียวกันนะครับที่ประชุมส่วนใหญ่เห็นชอบ ที่จะส่งข้อเสนอรายงานไปยังรัฐบาลประกอบการพิจารณาต่อไปครับ